สวัสดีครับผมช่างบอยบ้านน็อคดาวน์ครับร้านลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับผมคลิปนี้ครับผมจะพามาชมกุฏินะครับผม แต่ไม่ธรรมดานะครับผมพระอาจารย์ จัดสามสีเลยครับมีสีน้ำตาลสีเขียวแล้วก็สีเทา
กุฏิสามสี
ใช่กุฏิสามสีครับผม
โอ้โห
ตอนแรกอ่ะ ก็คือไอ้พระอาจารย์ ตอนแรกจะเอาสีเดียว
ครับ
ทีนี้ พอ ประมาณผ่านไปประมาณ 3-4 อาทิตย์แหละพระอาจารย์โทรมาว่าถ้าพระอาจารย์ขอเป็นหลากสีได้ไหมผมว่าได้เดี๋ยวผมทำให้ครับผมนี่จัดเต็มเลยซึ่งราคากุฏิ อยู่ที่ 68,000 บาท ครับ
แสดงว่าสามหลังนี้
มีจองแล้ว
มีจอง
ครับผมมีเจ้าของแล้วไป อำเภอ เดี๋ยว อำเภอ บึงสามพันหรือเปล่าเพชรบูรณ์ครับ
ครับ
จำได้แต่ว่าอยู่เพชรบูรณ์ครับผมผมไม่แน่ใจครับผม
จำได้ว่าอยู่เพชรบูรณ์ FC เพชรบูรณ์เนี่ยต้องตามไป
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
แล้วดูช่องอัปเดตผ่านช่างบอยบ้านน็อคดาวน์ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ได้
ใช่ครับได้ครับผม
พาไปส่งงานนะครับ
ดูได้ครับ
จัดไปหลังนี้พาเข้าไปชมแบบละเอียดหน่อย 68,000
68,000 ครับผม
68,000ทั้งสามหลังแล้วก็เป็นสามสี
คือปกติอะ หลังเนี้ยมันราคาไม่ถึงหรอกแต่เนี้ย พระอาจารย์บอกว่าขอเป็นบุในด้วย
ครับ
เพราะว่าจะท่านน่าจะติดแอร์ครับ
โอ้
เดี๋ยวพามาชมด้านใน
พาไปชมด้านในเพื่อเป็นแนวทาง
ครับ
อันนี้คือเสร็จแล้วเนาะ บ้านหลังนี้คือเสร็จแล้ว
ครับ
อ๋อแต่ว่าข้างในเดินสายไฟเดินนี่ยังไม่เสร็จ
ครับเหลือ ตัวนี้ใส่ตู้คอน sumer พอดีตู้ยังไม่มา ครับผม
เป็นตู้ใช่ไหมครับ
เป็นตู้คอน sumer
กันดูดกันช็อตเหมือนเดิม
ใช่ครับผมนี่ครับมีปลั๊กมีอะไรให้เรียบร้อยด้านหน้า
มีปลั๊กโอ้โหข้างหน้าเป็นปลั๊กสามตาสอง
ครับผม ครับผมอันนี้ เนี่ยที่นั่งกว้างๆครับ
นี่ ที่นั่งกว้างๆช่างบอยนี่จัดให้แบบเต็มตลอดในเรื่องของที่นั่งเป็นเอกลักษณ์ของช่างบอยเลย
ครับผม ครับ ครับเนี่ยหนาๆใหญ่ๆครับคุ้มๆเลย ครับ
โอ้โหหลังนี้กว้างเท่าไหร่ครับระเบียงครับ
ตัวนี้เมตร50คูณ2 เมตร 40ครับ
เมตร50คูณ2 เมตร 40นะครับโอ้โหกว้าง
ครับแล้วก็ตัวในห้อง
นั่งกินข้าวได้เลยนะเนี่ย
ครับ ดูในห้องครับอย่างสวยเลย
โอ้โหตัวนี้เป็นกุฏิ
ครับ
สีพงสีพื้นตัดกันน่าดูเลยนะครับ
ครับนี่ครับ
สวยมาก
นี่ใส่แอร์
โอ้ตัวนี้ติดแอร์บ้านหลังนี้
ครับใส่แอร์ตัวนี้
ใส่แอร์
หลอดไฟ
หลอดไฟ
ครับมีปลั๊กมีอะไรให้เรียบร้อยหมดครับ
โอ้โห
โดยที่ว่าสายเนี่ยเราใช้เป็นสาย THW ให้อย่างดีเลยครับ
เป็น
สายนี้ต้องได้มกนะครับผมถ้าสายไม่ได้มกช่างบอยไม่ใช้นะครับ
ครับ ถือโอกาสเหมาะมากเพราะว่าบางคลิปไม่ได้เจอสายแบบนี้ดู
ครับ ครับเนี่ยดูทองแดงไม่มีครับ
มีไฟไหมครับช่างบอย โอ้โหทองแดงใหญ่ๆเลยนะ
ครับทองแดงใหญ่ๆเลยครับ
โอ้นี่ใช้ไฟสายไฟเป็นแบบนี้ให้เห็นกันจะๆในคลิปนี้เลย
ครับผมครับต้องได้คุณภาพ
ไม่มีมอกไม่ใช้
ครับต้องได้มกครับผม ตัวไหน
โอ้นี่แบบจัดเต็มมากเลย
ครับบุในให้
ไม่ใช่จัดเต็มแค่หลังเดียวนะหลังอื่นเหมือนกันไหม
เหมือนกันหมดครับผมมาตรฐานเดียวกันหมดเลย
<laughs> มาตรฐานเดียวกัน
ใช่
นี่ 60,000
อันนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งสี
ผ่านไปแล้วหนึ่งสี
ครับผม
สีลงกี่รอบเป็นสียี่ห้ออะไรครับที่ใช้อยู่
สีเบเยอร์คู
เบเยอร์คู
เกรด10 ปีให้
เกรด10 ปี
ครับแล้วก็สีทาเหล็กจะใช้เป็นสีกิฟตันสี 2 in 1 เป็นสีกันสนิมในตัวรองพื้นในตัวแล้วก็สีจริงในตัวเลยครับผม
2 in 1
อันนี้
โอ้หลังนี้ก็สวย ทรงจั่วทั้ง3หลัง
ใช่ครับทรงจั่วทั้งสามหลังเลย
PU
ครับ
บุ PU หมดทั้ง3หลังนะครับบ้าน
ใช่ครับหลังคาบุ PU หมดเลย
นี่นะครับบุ PU ข้างบนนั้น
ครับผม
กันร้อนบ้านเย็น
ครับนี่สีเขียว
สีเขียว
เขียว
สวยมาก
ครับนี่ก็เหมือนกันภายในบุในเรียบร้อยหมดครับ
โอ้โห เพื่อติดแอร์เหมือนกัน
ใช่เปิดติดแอร์เหมือนกันครับ
อู้แจ่มมากเลยหลังเนี้ย
เหมือนกันหมดเลยแล้วก็อีกหลังหนึ่งจะเป็นสีเทา
หลังหนึ่งนี้หลังนี้จะเป็นสีเทา
ครับผม นี่เป็นสีเทาครับ
โอ้โหเป็นแนวทางแบบไอ้นี่เลยนะครับบางคนมีจิตศรัทธาอยากจะเอาไป สร้างให้วัดเนาะ
ครับผม
มาจัดกับ ช่างบอยได้เลย
ครับตัวนี้
โครงสร้างเป็นยังไงบ้างใช้เหล็กอะไรตัวนี้
โครงสร้างอ่ะ ข้างล่างเหล็กมิล8
เหล็กมิล8 ไอ้ตัวนี้
ครับผมเนี่ยพวกเนี้ยเหล็กมิล8ทั้งหมดเลยพวกเนี้ยมิล5ครับผม
อ๋อข้างบนถึงจะเป็นมิล5
ใช่
เหล็กมิล8นะครับโอ้โหข้างล่างนี่ถักกันแบบถี่ๆเลยนะครับ
ครับผม
เหมือนเดิม ช่างบอยจะถักกันแบบถี่ๆแล้วเป็นสีที่เฉพาะที่ช่างบอยทำออกมา
ครับ ตัวนี้
ที่ผสมออกมาเสร็จในปีนี้นะครับ68นี่สวยๆกันเลย
ใช่ครับผมนี่
โอ้โห สวยสดงดงามนะครับ
สวยเลยครับผม
อยู่ติดถนนเส้น24ตรงนั้นก็จะเป็นโค้งบ้านไพศาล
ใช่ครับผมเนี่ย
ตรงที่มีต้นตาล
ครับ
เห็นไหม
เส้น24ครับส่งต้นตาล
เส้น24 นี่นะบ้านไพศาลนี่ครับชัดเจนเลย
ครับผม ครับ นี่อันนี้เป็นสีเทา
เป็นสีเทา
ครับอันนี้ก็ช่างกำลังบุในอยู่ครับตัวนี้ใกล้จะได้ส่งแล้วครับผมอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะจบครับสามหลังนี้
อ๋อ หลังนี้พิเศษกว่าเพื่อนใช่ไหมคือไม่มีบันได
โอ้ มันไหนมันตั้งไม่ได้พื้นที่ค่อนข้างจำกัดเพราะว่าอ้าวทั้งร้านทั้งสาขาหนึ่งสาขาสอง
โอ้ ครับ ครับ
ตอนนี้ลูกค้าจอง หมดแล้ว
บ้านที่ตั้งอยู่คือบ้านสำหรับส่งลูกค้าเท่านั้น
ใช่ครับผมตอนนี้ทำตามออเดอร์เลยตอนนี้
อ๋อ
ครับผม ว่าตอนนี้ก็คือลูกค้าจาก YouTube ที่มาก็
ครับ
จบทุกเจ้าเลย
จบทุกเจ้า
ครับผมเพราะว่าลูกค้ามาเห็นของจริงแล้ว ครับล่าสุดคุณป้ามาจากอุดรโอ้น่ารักมากครับผมครับท่านมา
ครับเล่าให้ฟังหน่อย
ถูกใจมากเลย ครับ ชื่อคุณป้าอะไรเนาะผมลืมชื่อ <laughs> ครับ ท่านออกมาจากอุดรประมาณตี 5มั้งครับ
ไกลอยู่นะ
ครับอุดรมานี่ก็ไกลครับผม
ไกลครับ
ท่านออกมาสองท่านครับแล้วก็คุณลุงก็เป็นคนขับรถมาให้กลับมาถึงนี่มันบ่าย 2
ครับ
แต่กลับไปผมไม่ได้โทรถามว่าถึงบ้านกี่โมงครับน่ารักมากครับท่านก็ ท่านก็อูสม ครับผมครับไม่เห็นของจริงแล้วถูกใจมากๆครับผม
ถือว่าได้มาเห็นของจริงตรงปกนะครับ
ตรงปกแน่นอน ใช่ครับผม
ตรงนี้โครงสร้างเราเป็น บ้านเจ้าแรกๆที่กล้าเปิดโครงสร้างทุกๆคลิปเลย
ใช่ครับก็คือผมไม่ห่วงเลยครับผม อยากให้เห็นเพราะว่าคนเราซื้อของถ้าเห็นของมันจะสบายใจแล้วทุกวันนี้เพจปลอมเยอะ
ครับ ครับ
ครับผมครับก็เมื่อกี้ผมก็คุยกับ ลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งท่านโทรมาจากอำเภอบัวใหญ่
ครับ
ท่านก็เพิ่งโดนหลอกไป
โอ้
ครับผมว่ามีเพจปลอมทักไอ รู้สึกว่าท่านจะโอนมัดจำไปด้วยนะ แต่พอไปดูร้านจริงๆไม่มี
ไม่มีตัวตนเลย
ใช่ไม่มีตัวตนครับพอท่านไปดูรู้สึกว่าจะ
โอ้น่ากลัวมาก
ผมไม่แน่ใจว่าเจอเพจของที่ไหนนะผมจำได้อยู่ครับแต่ผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันครับผมแต่เพจเนี้ยคือของเขามีอยู่จริงครับผมเพจร้านนี้มีอยู่จริงครับแต่มันมีคนไปแอบอ้าง
อ่ะโอเคครับ อื
ครับทำเพจปลอมทำให้ร้านเขาเสียหาย
ม ครับ
ครับผมเนี่ยครับ ก็อยากจะ เตือนไว้ด้วยครับผมครับ
ครับถ้าเกิดช่างบอยนี่ก็มีแค่2สาขานี้เท่านั้น
ครับผม
แต่อยู่บ้านไพศาลอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เบอร์โทรช่างบอยก็ตามที่นั้นตามเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้
ครับ ครับผม ใช่ครับผมคือโทรมาผมก็จะรับโทรศัพท์โดยตรงเลยครับคุยกับผมโดยตรงเลยครับผม
ใช่ครับ เน้นโทรเลยจะได้สบายใจเนาะ
ใช่ครับโทรคุยถ้านั่นก็วิดีโอคอลคุยก็ได้ครับผมไม่มีปัญหาครับผมครับผมเชื่ออย่างหนึ่งความซื่อสัตย์นี่สำคัญครับผมในการค้าขายครับผมเนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
จัดไปครับหลังนี้เพชรบูรณ์ FC เพชรบูรณ์เตรียม
ครับ สามหลังเลยแล้วก็มีห้องน้ำสำเร็จ หนึ่งหลังด้วยครับที่ป้าอาจารย์สั่งไว้
โอ้ นอกจากจะได้บ้าน3หลังนี้ยังมีห้องน้ำสำเร็จอีกอย่างหนึ่ง
ห้องน้ำ ครับผม ใช่
อันนี้คือส่งเพชรบูรณ์ที่เดียวหมดเลย
ใช่ครับ ที่วัดชื่อวัดอะไรหรอกผมลืมชื่อครับผม
โอ้อย่างนี้ต้องเดี๋ยวรออัปเดตจากช่องช่างบอยบ้านน็อคดาวน์
ได้ครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้ชมกันครับผม
เราจะได้ไปส่ง เนาะ
ตอนไปส่ง
โอเค3หลังนี้เต็มอิ่มแล้วเราได้เห็นหมดแล้วถึงโครงสร้างนะครับถ้าใครสนใจติดต่อช่างบอยได้เดี๋ยวบอยศักดิ์ศรีขึ้นเบอร์โทรไปให้
ครับผม ครับผม ครับผม
โอเคขอบคุณช่างบอยมากคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ